เล่า นี่เด้
จ้ะ
อีเด้งอย่าไปเปิดเด้อยามเวลาเว้า
เอาเปิดตัวนี้เปิดแล้วเอามันคือมืดวะยาย
อย่าเปิด
สวัสดีท่านผู้ชมนะยาย่
หาอยู สวัสดีค่ะท่านผู้ช
จ้าเอาตามต่อเนาะ
ม ผู้ใดน้อสุขมัน อืม
ค่ะท่านผู้ชมค่ะย้ำตัวเลขนะคะ อ่าสูตรยาวของคุณยายงวดที่ผ่านมาก็หนึ่งสองสองหนึ่งเข้าตรงๆนะคะ อ่างวดนี้ก็งวดใหม่นะจ๊ะมาดูคุณยายจับให้นะคะคุณยายว่าตัวเลขมันไปใส่บ่ได้พะนะอาจจะตัวเดิมนะคะคุณยายเลยจอเน้นมาที่ เอ่อสี่ห้าหนึ่งสองสองสามหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่นะคะแต่ในชุดก็คือตามนี้เลยนะท่านผู้ชมค่ะก็จะมี สามสองสี่สามห้าสี่หกห้าเจ็ดหกแปดเจ็ดเก้าแปดนะคะตรงแอดเล่ด้วยนี่สูตรเก้าเอ่อศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์นะจ๊ะ
นี่ผมนี่
อ่ามาดูกันนะคะชุดสามตัวก็จะมีสองสองห้าสามสามหก เอ่อสี่สี่เจ็ดห้าห้าแปดหกหกเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์แปดแปดหนึ่งเก้าเก้าสองศูนย์ศูนย์สามนะคะเลขแปลกๆเนาะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาผลออกนะคะหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งสี่นะคะแอดก็จะลงรวมเลยนะคะท่านผู้ชมขาไปเร็วหน่อยเนาะ อ่าตามต่อสุดตรงนะคะรวมยอดเลย ค่ะท่านผู้ชมขาต่อนะคะสูตรตรงของคุณยายมาดูกันว่าอะไรมาบ้างนะจ๊ะ อ่ะคุณยายให้เด่นหนึ่งแล้วก็แปดนะคะผลออกที่ผ่านมานะคะหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ อ่าคุณยายก็สรุปเข้าเต็มๆเนาะก็เข้าในสูตรยาวด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็สูตรตรงก็เข้าในสูตรแบบนี้เลยนะจ๊ะ อ่ะมาดูกันนะคะคุณยายจ่อเน้นเจ็ดสี่แปดเก้าหนึ่งแปดแปดห้าเก้าหกนะคะเลขอาจจะสูง อ่ะดูในสูตรนะคะในชุดเลยชุดเต็มๆมีห้าหกแปดเก้าหนึ่งสองเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่แบบนี้ก็ได้นะคะ
ห้าหกก็บ่ได้จับ
อ่ะ สองสามห้าหกแปดเก้าเจ็ดสี่ห้าหกคุณยายว่าบริจับ
บอก บอกท่านผู้ชมเมืองในนี่ก็ได้
กะ อยู่ในสูตรนะคะท่านผู้ชมคะในสูตรตามจริงแล้วก็
อืม
ไม่ไม่เยอะนะคะ เอ่อเพราะว่าแปดเก้าอย่างนี้ก็ชนกันเนาะห้าหกก็ชนกันนะจ๊ะอ่าเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะต่อเลยนะคะสูตรหางหมา
เอากระชน
เอาอ่ะ ท่านผู้ชมคะสูตรหางหมาคุณยายนะคะเพราะว่า เอ่อแอดก็มาร่วมเลยนะท่านผู้ชมค่ะย่ายืมปากกาเนี่ย อ่ะ มาดูกันนะคะสูตรหางหมาส่วนมากคุณยายก็เน้นที่ยอดแต่จะก็มาดูที่ยอดมีสองห้า สามสองนะคะแต่ในชุดเลยสี่ชุดนะ เอ่อมีสองห้าสามหกสี่เจ็ดห้าแปดนะจ๊ะ อ่ะชุดล่างสามสองสี่สามห้าสี่หกห้านะคะ อ่ะ มาดูกันคุณยายจะเน้นที่สองห้าสามสอง สี่เจ็ดห้าสี่สี่สามอ่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะมา สามสูตรรวมแล้วก็ นะคะสรุปคุณยายนะจ๊ะ อ่ะมาดูคุณยายสรุปนะคะที่ผ่านมาก็สรุปเข้าหนึ่งสองสองหนึ่งนะจ๊ะงวดนี้คุณยายให้ที่ สองห้าสามสองสี่เจ็ด หนึ่งสองตัวเดิมก็มาได้คุณยายว่าอาจจะตัวเดิมนะจ๊ะ อ่ะแล้วก็สี่สามศูนย์สี่หนึ่งแปดสี่ห้าเก้าหกนะคะย้ำย้ำ สองห้า หนึ่งสองสี่สาม สามสองศูนย์สี่หนึ่งแปด สี่เจ็ดสี่ห้าเก้าหกโอ้ยทั้งเสียงไกลนะคะท่านผู้ชมคะก็ขอโทษขอไป อ่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสูตรกา อ่า มีเข่ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมค่ะเวลาเข่ากาโอ้ขอแสดงความดีใจกับผู้ใดที่มีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะอ่ะ ทั้งหมดทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาของตัวเราเองด้วยนะคะใครที่มาชมคุณยายก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ